สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่รับชมนะคะ วันนี้จะมาดู บอนสีพระลักษณ์นะคะ กับพญาพันวังนะคะ เราจะมาดูข้อแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์ค่ะ ที่น้องมีนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พระลักษณ์นะคะ ต้นลูกค่ะ ต้นลูกของเขานะคะเนี่ยที่เกิดใหม่เนี่ยของเขาจะเป็นใบเขียวจุดขาวแบบนี้นะคะพระลักษณ์ เมื่อเขาโตขึ้นมาหน่อยค่ะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพระลักษณ์ นี่นะคะ มีลำก้านสีเขียว นะคะ แล้วก็ขอบใบเนี่ยค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ เมื่อเขาใหญ่เต็มวัยแล้วจะเห็นข้อลักษณะที่แตกต่างขึ้นมานะคะนี่ พระลักษณ์นะคะจะมีขอบใบที่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีจุดขาวบนใบนะคะ มีเส้นสีแดงนะคะ ขอบใบจะมีเขียวอ่อนทุกใบเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะ ส่วนหลังใบนะคะ หลังใบจะเป็นสีขาวก้านเขียวนะคะ แล้วก็ตรงดูตรงสะดือเนี่ยนะคะ ซูมเข้าไปอ่ะ นี่นะคะ สะดือของเขาเนี่ย ปีกใบของเขาเนี่ยจะหูกลางนะคะ ตรงเนี้ยจะกลาง ตรงเนี้ยไหล่ของเขาจะกลางนะคะ ไม่มีหูนะคะ พระลักษณ์ไม่มีหู พระลักษณ์ลำก้านจะสีเขียวนะคะ ขอบใบจะเขียวอ่อนทุกใบเลย ตามตำราตับรามเกียรติ์นะคะ เนี่ยค่ะ พระลักษณ์ที่น้องมีนะคะ ไซส์แม่พันธุ์ต้นใหญ่ ถ้าใครสงสัยลองเทียบของตัวเองดูได้นะคะ ว่าเป็นบอนพันธุ์อะไรนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูพระยาพันวังนะคะ บอนสีพระยาพันวังนะคะ เรามาให้ดูต้นลูกกันก่อนนะคะ ต้นลูกของเขาเบบี นี่ค่ะ ต้นลูกของเขาเนี่ยเกิดมาก็คือแดงแบบนี้เลยนะคะ ที่น้องมีนะคะ ที่น้องมีที่น้องเพาะไว้เนี่ยเขาขึ้นมาของน้องก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลย หัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่ทุกหัว เป็นหัวเผือก เหมือนหัวเผือกเลยจริงๆ หัวใหญ่หัวใหญ่กว่านิ้วโป้ง เนี่ยค่ะ เป็นใบแบบนี้ค่ะ ออกใบเนี่ยไม่มีจุดเล็กๆนะคะ นี่ก็โตขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ ใบเนียนๆเรียบๆนะคะพอโตขึ้นมาหน่อย เนี่ยค่ะ โตขึ้นมาหน่อยเขาก็เริ่มมีเส้นกระดูกเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโตขึ้นมาอีก อันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์แม่พันธุ์แล้ว นะคะ ต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์แล้ว พญาพันวังหัวไม่ต่ำกว่า2นิ้วนะคะ ต้นนี้ น้องกำลังจะแตกใบใหม่นะคะ พญาพันวังลำก้านจะเป็นออกสีแดงค่อนไปทางน้ำตาลนะคะ แดงค่อนไปทางน้ำตาลค่ะ ค่ะ ดูลักษณะนะคะ ดูต้นแม่ของเขานะคะ ข้อแตกต่างต้นแม่ลองดูใบของเขานะคะ สีเขียวเข้มค่ะ กระดูกใบสีขาวนะคะ เส้นกลางใบนูนสีแดงเด่นชัดนะคะ แบบนี้คือพระยาพันวัง แล้วดูตรงสะดือของเขานะคะ สะดือนี่นะคะ ตรงไหล่ของเขาเนี่ยจะติดนะคะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติของเขาเนี่ย พี่ลองสังเกตแต่ละใบละ ถึงติดดัดไม้ไว้ก็จะติดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเอาไม้ไว้ตรงกลาง เนี่ยค่ะ แต่ของเขาในตามธรรมชาติของเขาจริงๆมันก็จะออกติดอย่างเงี้ยนะ ตรงไหล่ของเขาเนี่ยตรงนี้จะติด เนี่ยค่ะลองดูใบอื่นก็ได้ อ่ะ นี่ดูใบนี้ นี่ค่ะ ซ้อนกัน นี่ค่ะ ใบนี้ของเขาจากสะดือลงมานะคะ เนี่ย ที่น้องให้เห็นเนี่ยนะคะ ของเขาก็จะติดนะคะ เนี่ยสะดือ เนี่ยค่ะ กล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พระยาพันวังนะคะ มีเส้นลายที่ขอบใบนะคะ นี่ นี่ค่ะ พระยาพันวัง เป็นบอนที่แข็งแรงมากค่ะ ก้านใหญ่ อวบ เส้นกระดูกหนานะคะ ลำก้าน นี่นะคะ ลำก้านแดงค่ะ ลำก้านแดงออกไปทางน้ำตาลเลยนะคะ ก้านกิ่งที่แก่แล้วเนี่ยค่ะ ไปทางน้ำตาลดำเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้อที่แตกต่าง แต่พระลักษณ์เนี่ยค่ะ ถึงจะให้เขาต้นแม่ต้นแก่ยังไงนะคะ 2 ปีของเขาก็ยังเขียวนะคะ ลำก้านลำตัวของเขาก็จะเขียว ขอบใบก็จะมีความต่างกัน นะคะ นี่เห็นไหมคะพี่ เขียว เขียวอ่อน นี่นะคะ ต้นลูกของเขาก็มีความต่างกัน แต่เล็กๆเนี่ย จะมีความคล้ายนะคะ คล้ายมากเลย นี่นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ